สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ท่องเที่ยวทำงานขับรถนะครับ ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้เลนส์กระจกวัสดุดีราคาไม่แรงนะครับ ครับผมถ้าใครกำลังมองหารถเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันใช้งานในครอบครัวนะครับ วันนี้จะขอนำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นในส่วนของ เชฟโรเลต ออฟต้า นะครับ รถปี 2005 เกียร์ธรรมดานะครับ ก็มีคลิปเยอะเลยนะครับ รอบนี้คันนี้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ใช้ 2 ระบบ LPG ก็ลองมาชมดูนะครับ ว่าจะสวยถูกใจถูกตาพี่น้องกันหรือเปล่านะครับ คันนี้รถอยู่ที่ชลบุรีนะครับ เป็น เชฟโรเลต ออฟต้า ปี 2005 นะครับ 2 ระบบนะครับ ใช้ LPG ด้วยนะครับ ตัวนี้ลองชมดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร สภาพสีนะครับ 70% นะครับ มีริ้วรอยแล้วก็มีจุดตำหนินะครับ ขอคนที่เข้าใจรับได้นะครับ ราคา 59,000 บาทนะครับ กับรถอเนกประสงค์นะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ ในส่วนของ เชฟโรเลต ออฟต้า ตอนนี้ศูนย์ไม่อยู่ในเมืองไทยแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ อู่เก่งๆเฉพาะด้านครับ ยังมีอยู่อะไรยังมีนะครับ ตัวนี้ก็มีตำหนิภายในนะครับ ก็เป็นส่วนของเบาะหน้านะครับ ที่เหลือก็ลองชมดูนะครับ สำหรับคนที่รับได้นะครับ 59,000 บาท รับไปในราคานี้สภาพนี้เลยครับ ใช้งานได้ปกติช่วงล่างดีวิ่งดีนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปดู คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ตอนนี้สภาพสีก็ 70% นะครับ ที่ตีไว้ให้ ถ้าใครอยากได้ <coughs> แบบสีสวยๆเลยเนี่ยครับ เขาจะเก็บให้รอบคันเลยเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ 69,000 บาทนะครับ แต่ที่สำคัญถ้าใครชอบจริงๆ ผมต้องแนะนำว่าไปทดลองขับดูก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็จะรู้ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า <coughs> ถือว่าคุ้มนะครับในสภาพรถอเนกประสงค์ 5 ที่นั่ง แล้วก็มีด้านหลังมาเก็บของด้วยนะครับ เอาไปใช้งานราคาแบบนี้ก็คุ้มนะครับ ถ้าใครมีความรู้ในส่วนของเชฟอยู่แล้ว หรือใช้เชฟอยู่แล้วก็น่าจะเอาไปใช้งานได้สบายนะครับ ตัวนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดเลย ก็ที่สำคัญต้องไปทดลองขับเลยแหละครับ สำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะครับ ราคาแบบนี้ก็คงจะน่าสนใจอยู่ ก็ต้องดูกันว่าที่เหลือเนี่ยเราจะ สนใจและซื้อจริงหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นนะครับ ไม่เคยชนหนักมาแต่อย่างใดสภาพพร้อมใช้งานแบบสมบูรณ์เลยนะครับ ในส่วนของเชฟโรเลตก็ยังมีอะไหล่นะครับ สามารถเข้าไปหาความรู้แล้วก็ในส่วนต่างๆที่อยากจะรู้ในเพจ Facebook นะครับเชฟโรเลตออฟต้านะครับ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ช่างเก่งๆ หรืออู่เก่งๆ อะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งเนี่ยในคลับเขารู้แน่นอนครับ เพราะว่าเขาใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเขาต้องแก้ไขนะครับ ก็เรียนรู้ได้เลย ก็มีด่างนะครับ สีด่างแดดนะครับ ถ้าใครรับสภาพนี้ได้ 59,000 บาทครับเอาไปใช้ได้เลยแต่ถ้าใครอยากให้มันเนียนเขาบอกว่าเพิ่มให้อีก 10,000 นะครับเดี๋ยวเขาจะเก็บให้เนียนเลยนะครับข้างนอกเอาสวยๆเลยก็ลองชมดูนะครับราคาแบบนี้ท่านคุ้มหรือเปล่าเอาไปใช้งานได้หรือเปล่าต้องไปทดลองขับนะครับท่านจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับในส่วนตัวนี้ก็เป็น 1.6 นะครับต้องบอกว่า 1.6 เกียร์ธรรมดาเนี่ยดูแลง่ายๆอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็น 1.8 อย่างที่เคยนำเสนอมันจะจุกจิกกว่า 1.6 ครับตัวนี้มีสภาพสีริ้วรอยตรงที่ชี้เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะเก็บให้นะฮะไปคุยรายละเอียดกันอีกทีถ้าชอบสนใจรีบไปทดสอบขับได้เลยนะครับรถอยู่ศรีราชานะครับชลบุรีพี่น้องย่านชลบุรีนะครับรีบเลยนะครับราคาแบบนี้ด้วยสภาพรถพื้นที่แบบนี้นะครับคุ้มไม่คุ้มพิจารณาได้เลยลองชมคลิปดูนะครับเขาขับรถไปด้วยแล้วก็อธิบายนะครับว่ารถเขายังใช้งานได้ดีขนาดไหน
สวัสดีครับ สวัสดี คันนี้ก็เป็นเชฟโรเลตออฟต้านะฮะปี 05 นะฮะ ตัวนี้เป็น 5 ประตูแวนนะครับ นะฮะ ช่วงล่างดีนะ ช่วงล่างแน่นเลย แอร์เย็น เพลงมีฟังนะ เป็นจอ touch screen นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ นะ ภายใน ก็ประมาณนี้ครับ เบาะ ตัวอื่นยังสวยนะ ผมรายงานตรงๆก่อนนะ จะมีตำหนิแค่เบาะคนขับนะ มีฉีกขาดนะครับ แจ้งว่ามีฉีกขาดนะครับ ภาษี 64 ครับ นะ ภาษี 64 ช่วงล่างรับประกันว่าแน่นเลย นิ่งๆเลย นะ <coughs> ขับมือเดียวปล่อยมือนิ่งๆเลย ช่วงล่างแน่นมากคันนี้บอกเลย มีตำหนิสีบางจุดนะครับ แจ้งไว้ก่อนราคานี้ ตำหนิสีบางจุด ขอคนรับได้ ราคาผมขายให้ถูกๆเลย คันนี้ 59,000 บาท ปี 05 นะครับ อย่าลืมว่าเป็น 5 ประตูแวนปี 05 นะครับ เก็บงานแค่บางส่วนนะครับ นะ เอกสารพร้อมโอนชุดโอนครบนะครับ โอนไม่ได้เอามาคืนผมที่ร้านผมคืนเงินเต็มจำนวนทุกคันนะครับ ถ้ารถมีปัญหากระจกไฟฟ้าใช้งานครบครับ แผงประตูยังสวยนะ แผงยังสวยนะครับ แผงสวยเลย หน้าคอนโซลสวยนะครับ นะ ระบบเบรก ยังดีนะฮะ ครับผม นะภายในประมาณนี้ครับ เป็น2ระบบนะ เป็น2ระบบแจ้งไว้ก่อนนะครับ เป็น LPG นะ LPG น้ำมัน2ระบบ แต่ตอนนี้เดินน้ำมันอย่างเดียวนะ แก๊สไม่ได้ใช้นะครับ เครื่องไม่มีไอไม่มีพ่นนะครับ เครื่องนิ่มมากนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวเลย เกียร์ไม่มีปัญหาไม่ต้องรอร้อนนะครับ เช้ามาสตาร์ทตึมเข้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเกียร์ร้อนนะครับ สวยสะอาดประมาณนี้ตำหนิเลย เด่นๆเลยทั้งคันที่ต้องเก็บ สีบางจุด แต่ถ้าผมเก็บคือผมเก็บทั้งคัน นะครับ บวกราคาเก็บทั้งคันให้ผมมาเดี๋ยวผมเก็บให้ นะฮะ แต่ตอนนี้นะขายสภาพตามสภาพนะครับมีเก็บงาน ถ้าคนไม่ซีเรียสเบาะ นั่งขับได้ฉีกขาดธรรมดา ตามอายุนะครับไปหุ้ม1,000 กว่าบาท นะฮะ สีถ้าไม่ซีเรียสเอาไปใช้ก่อนสภาพนี้แล้วค่อยกลับมาเก็บกับผมทีหลังผมให้ราคาลูกค้านะครับ นะ สีสันรอบคันก็มีตำหนิแถบนู้นอ่ะมีแตกหน่อย แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีด่างๆนะ ถ้าใครรับได้มาเอาไปครับ 59,000 บาท 59,000 บาทราคานี้คือผมยังไม่เก็บงาน นะครับเอาไปเก็บเองนะครับ ปี 05นะครับอย่าลืม ปีใหม่ๆอยู่ ราคานี้มอไซค์แพงกว่าครับมอไซค์ 4-5 หมื่นแล้วนะครับอันนี้แอร์ฉ่ำเลย เพลงมีฟังกระจกไฟฟ้าใช้งานครบเอกสารพร้อมโอน รถครอบครัวเหมาะมากนะ ไปได้อะ 5-6 คนสบายนะครับ ภายในยังสวยนะมีตำหนิแค่เบาะคนขับนะเบาะคนขับที่ผมนั่งขับอยู่นี่แหละมันขาด มีขาดแหละตีว่ามีขาดนะครับ ถ้าคนซีเรียสหน่อยก็ต้องทำมาแหละ นะครับ หลักๆแล้วก็มีแค่นี้ครับ แต่ ถ้าใครรับไม่ได้ราคานี้รอผมเก็บงานแล้วเปิดราคาใหม่เอาไปพร้อมใช้ทีเดียวได้ เดี๋ยวผมเก็บสีใหม่ทั้งคันแล้วก็เก็บเบาะเบอร์หุ้มใหม่ หมดแค่นั้นเองพร้อมใช้ นิ่งๆเลยขับโคตรดีอ่ะคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ไม่มีหลุดไม่มี หอน นะ สวยๆ สภาพนี้ผมว่าคุ้ม 59,000 บาท 59,000 บาทสนใจดูรถได้ที่ชลบุรีศรีราชาครับใกล้เคียงโรงพักหนองขาม300 เมตรครับผม